สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ตอนนี้เรากำลังจะไปรถแห่นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกลุ่มนี้ ป๊าด ขอเสียงคนบ่มีผัวนะ ป๊าด พี่น้องบ้านเฮา หาแดกนะ นี่ คือมาแต่ไกลแต่พอทางหลัง ทางหลังหมด ป๊าด มาแต่ไสเนี่ย
ยายสิน เจ้าเบิ่งข่อยได้เด้อ
ข่อยมาหาไอ้กานต์ชัยว่าซั่น
เออ บ่ได้ ป๊าด บ้านเฮา
FC จากปทุม
ขอเสียงคนอยากได้ผัวใหม่หน่อยแล้ว ระวัง เดี๋ยว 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 ระวังถืกปืนเขาเด้อ เดี๋ยว ระวังถืกปืนเขาเด้อ เอา โอเค สุดยอด สุดยอดมากครับ วันนี้สนุกด้วยกัน เอา เดี๋ยวไปรถแห่ครับ เดี๋ยวไปรถแห่จ้า
ให้เขาลอกไปเด้อ ไปกันสิไปหา
โอ้โห บนสายยานซาว มาพอดี หมอลำมาพอดีปะ มาแล้ว มาแล้ว ต้อง กูบ่จ่ายเงินเขาก็บ่ได้เล่นนะนี่ เนี่ยใช่ส่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮะ ม่วนบุญบ้านเฮามันต้องยิ่งใหญ่ บุญบ้านเฮามันต้องยิ่งใหญ่ บุญบ้านเฮามันต้องยิ่งใหญ่ ดีครับท่านนายก โอ้ สุดยอดเลย มาแล้วครับ ทีมงานน้ำไม่อาบแล้วก็ ม่วนอย่างเดียวครับพี่น้อง มื้อนี้ขอ
แน่น่ะผู้บ่าวสิบ่มัก
มื้อนี้ขออนุญาตบาดคำพี่น้องเด้อ มื้อนี้ม่วนอย่างเดียวครับ
น้ำบ่อาบสามมื้อสาม
ทดสอบเสียง ทดสอบเสียง 3 โมงเราจะแห่นะครับ เอาคือบ่ทันมีอัน
เอาละบ่ เอาไปละพูด
มา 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 ตอนนี้รถแห่มาแล้วครับ รถคันเก่าตัวเนาะ เจ๊ขาวดูแลเด้อ เจ๊ขาว เจ๊ขาวดูแลนะ เจ๊ขาวกำลังดูแลครับ มือขวา ใส่ต้นกะ
อยู่หันเด้
อ้าว
นักร้องชาย
เอาแล้วเจ้าภาพได้นั่น
ก้อนหมูก้อนพวกเลยยายขาวนี่ฮะ
เออโอ้ยเรามวยหนาด้วยนะ
โอ้ ย
หน้าหนาน่ะ
เกินหนาเกินตาเกินเบอร์
ห้ามตีกันเด้อห้ามตีกันเด้อ
เกินหนาเกินตา
เกิด เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
เกินหน้าเกินตาแล้วนะ เนี่ยคะจะมาจะใส่
รถแห่เรามาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ฮะ
ยัง โอ้ยเขาให้ก่อยพี่เอาเราข้าวต้องหัว
ไปแม่ไปแม่
ไปเอา
เพิ่นเริ่มบ่าย 3เลย
ลงข้าวสารนี่
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยลองมาลองดูซื่อๆไปยังนี่นี่ นี่นักร้องนี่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 เออ
โอ้ยนางหล่อนี่ป้าเมื่อ
โอ้ยแล้วเราหลอกเก่งขึ้นยังนี่ ขั้นถี่มากมือนั่นเป็นบ่นี่อ๋อ
มวนมวนเด้อค่ะมวน
มันสุดยอดแล้วเนาะ
ไข่อ๋อแล้วคุณ
นักร้องอยู่ในรถ
ครับสวัสดีครับ
นักร้องอยู่หน้ารถ
ใช่ค่ะ รออยู่ปะคะ
ใครกลัวผัวมึงอยู่
บ่สนตีนี่
ทดสอบเสียงนะครับสายันสาวโอ้ยพญายันบ่หนาเลยพญายันบ่หนาเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่นักร้องอยู่พี่
แล้วลองยิ่งอยู่ทั้งรถครับ
อ๋อ เอามือน่ะคือขั้นสีขาวเปลี่ยนสีใหม่บ่
กำลังเฮ็ดเลี้ยวข้างหนึงครับ
อ๋อ
ปกติมันจะเป็นทางหุ่น
แสดงว่าต้องจ่ายครึ่งหนึ่งเลยเนาะ เอา เดี๋ยวระวังผัวหมู่เจ้าแน่ ระวังผัวแน่เด้อ
เมื่อนิ่มๆเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ก่อน ชื่อนาเอ๋ยได้บักหลาชื่อนาเอ๋ยเด้อ
<laughs>
ขอเบียร์เพิ่นแน่ที่ล่ะขอเบียร์เพิ่นแน่
เออ เดี๋ยวเขาจะมีเบียร์มาให้อยู่
เป็นคนมักสิง
อุ้ย
เขาก็เบื่อได้เอื่อยก็มักสิงเอื่อยมักสิงหอดได้หลางโหลด แตงบ่มีเฮ้ย เอาไปเลย
พญายันบ่ได้มาเนาะพญายันเนาะ
ทำไมพ่อใหญ่จอยคือยังมาบ่ทัน
โทรหาเราอยู่หมู่บ้านนี่
ไม่จัง แม่ที่คือมาบ่ทันหอด โอ้โรงพยาบาล
โอ้ยเขาแล้วตั้งแต่9 โมงพุ่น
ลงคนละบ่องบ่ครับ
แมน ก็จะไปพอกันอยู่วัดแหละจังหน่อยนี่
ครับครับ
ปาดพยายามเอาแต่เงินข่อยตัวนี้ห้าแดกดากมันนี่
โอ้จ้างเด่นชัยพุ่นเนาะครับ
สอดแจ้งนะครับ14
แดนเซอร์สองทีมหมอลำสองคู่
3 2 3คู่พุ่นแล้ว
ดนตรีสองทีมโอ้
ข่อยสั่งเอาเด้
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
ข่อยสั่งเอา อยากให้พี่น้องม่วนๆ ข่อยอัน นี่ไหม ให้รัฐบาลเก็บเงินร่วมกัน
ครับครับ
เขาได้50,000ข่อยก็ออก90,000รถแห่ข่อยจ่ายผู้เดียว
ครับ
แสนกว่าข่อยสบาย
สบายชิวๆนะครับเนาะ
ชิวๆ ทำบุญ
พออยู่ไป
พออยู่ไปทำบุญทำบุญ110,000
เยี่ยมเลยครับ
ทำบุญ
การไก่เล่าเนาะอีก
เมียไปยังครับลูกพี่
กิโล
บอกกินไปบ่นี่
ขอเสียงทีมงานสายันซาวหน่อยเร็ว เอาหมูเจ้าห้องไหมขอเสียงทีมงานสายันซาวหน่อยเร็ว ซุ่มซุ่มนี่ฮีเขี้ยวเนาะสู
เอาไหมเอาไหม เอาไหม เอาไหมเอาไหม
เอาหนึ่งหนึ่งสอง
เอาก็ขอเสียงหน่อยสิแหละ
ขอเสียงทีมงานสายันซาวหน่อยเร็ว เอาถ่ายรูปถ่ายรูปทำหน้าปกหน่อย
อยากจะสิงนางร่างน้อง
แต่หนองมันก็ชิยางมาไหวหรอกแต่มันเองน่ะ จอยมาสั่น
ยังมีสิงต่ออยู่ดิ
สิงเหรอเขาสิยางจังไหน เอาเขาอันบ่าย 3ได้นี่
เอื่อยนักหาสิมาตอนนั้น
แต่ฮีกี่48แล้ว น้ำหนักเลย55แต่ฮีเลย48น้ำหนักไหม
โอ้ละวะโอ้ละวะ ป้ารอบนี้น่ารักกว่าเก่าเนาะนักร้องอ่ะ
เขาน่ะน่ารักนะมึงน่ะหนาหมากว่าเก่าเนาะ หนาว่าแม่นก้นมหนึ่ง
ถือว่าคำชมนะคะเด้อ
เดี๋ยว นักร้องเขาน่ารักอยู่แต่ว่าหนามันคือก้นมหนึ่งนี่ละ
นาย
คือบอกกล้าเบาให้ป้าแล้วนั่น
อุ้ย ป้า ป้า ป้า
ไอ้เบ้าหันไอ้เบ้าป้าเมื่ออย่าเต้น
ป้า
ได้เป็นป้าเขาเอิญไม่ใหญ่
อย่าเต้นทรเทไปหาเต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ใจเย็น
เดี๋ยวคอยสิจับเจ้าเฮ็ดผัวจักหน่อยนี่
เอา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 
เมียไม่ปากกัน
เจ้าจะถามเมียข่อยเบิ่งก่อนนี่ ถามเมีย
เมียเจ้ากับเมียเจ้าเถอะเขาพ่อคอยแล้วเจ้าคักกว่าเก่าเด้อ
มันก็สิเอาเมียเจ้าคือกันหั่นแหละ
เอ็ดดูต่อ
โอ้มาแล้วครับกองแหลกมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้าขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ มาแล้วครับ
ป้าเอาของลง
รถแห่มาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ